สบายดีสบายดีพี่น้องพบพ่อกับเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า ไปลัดยิงแม่บ่พี่น้องมาแต่หาเห็ดนะ โอ้ยพี่น้อง ขอบมกขอบใจกำลังใจ FC ทุกท่านพี่น้องแล้วก็คำแนะนำทุกคำแนะนำพี่น้อง เสียเอามาปรับ ทำตามพยายามให้ได้พี่น้องเอ้ย ขอบมกขอบใจได้หลายขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ทุกๆแห่งเสียแห่งใจ สมาเบาแหว่งแหว่งเถอะเด้ เออหมวกอีเทิง แต่แม่ไปหาเห็ด เพิ่น อัน เอ๊ะ เอ๊ะพูนใส่อีเทิง โอ้กระต่ายคือนักคึกแท้ โอ้ใส่อีเทิงอีกพี่น้องเอ้ย พูนพูน มาลาดได้ติแม่
สบายดีพี่น้อง
ในใส่
ทุกคน
อ๋ออีแม่
เออ
อ๋อแม่เฮ็ดยังไงแม่
อยู่ให้ละโง่
อันน่ะมีอัน เออล่างมาแล เฮาเอิ้นเพิ่นเพิ่นแล้วเอามักไม้ให้เพิ่น มีหิวข้าวแล้วเอาหนึ่งเฮ็ดตัวตู้เจ้าหายระเบิดแล้วเด้
เอา
เฮาคิดว่าเจ้าไปหามาอีกเขา
ก็ต้องทงยางบ่ซะ
บ่ได้เอาให้ตัวนั้นนะเฮาหูเจ้าสิไปบ่เผลอ โยเราว่าหิวข้าวด้วยเราว่า เฮาว่าไปก็บ่จอดมีแต่บีบแก้ปีกๆเฮาว่าอีแม่ก็อยากไปนำไผสิจักเราว่า แม่มันนี่แม่บ่เอามาปลูกสิบ่แม่แถวขอบนี่ คือแล้วได้ปลูกใส่อันขอบตัวนั้นมันก็บ่ย่างเนาะแบะกินเบิด บ่ได้ปลูกหน่อยๆได้พี่น้องเบิ่งลูกเบิ่งแม่สิเว้านี่ คันเบื้องนั่นน่ะก็ไปปลูกใส่เบิดตาจอยปลูกใส่เบิดทางบ่สูแบะเขา แบะเขามากินหาก็มีน้ำขังพี่น้องเอ้ย ก็หลายคำแนะนำเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิปฏิบัติตามพี่น้อง ไปเบิ่งเฮ็ดเถาแม่ปะ
แม่ก็จะดังมัน
ใช่บักเซนเอาเมื่อกับตัวดำแล้วจะตัวจอยบักเซนลงมือบ่จะเฮาก็บ่ได้เบิ่ง ไปเปลี่ยนจะหน่อยจะไปเปลี่ยน พี่น้อง
นั่นมาถามมา
หูจักถามหูจักไถ่ได้เด้อ พี่น้องเฮ็ดยังออกอยู่เด้อค่ะพี่น้องหากเฮ็ดได้สปาเฮ็ดยิงแม่น่ะเขาเบิกแล้วพี่น้องเอ้ยเขาซื้อเอาดินแล้วเขาก็เบิกใส่ลูกเอาทูย่าในลูกเอ้ยโมโม เออทูโอ้ยบ่จักนี่สิว่าเบิ่งเอาพี่น้อง อ้ายอีแม่เฮ็ดเจ้า
เดี๋ยวออกมาติวแล้วมันกิน
แต่คือเก็บมาหลายทยายผักติ้วนี่ ไปเปลี่ยนไหมอ้าย โอ้ย
มันอะไรมันบานนะมันแตกได้นะจับเอา
คอยจับเอาพี่น้อง หาอยู่หากินตามธรรมชาติบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนไปลูกไว้
ไอเซนเจ้าเอามาเอาเจ้าอันเอามาน่ะบ่แม่นใช้สากเจ้าสิเจ้าลงใช้สากอีแม่เมื่อว่าสิเด้อ
ไปไปเปลี่ยนไป
ไปเปลี่ยนน้ำอ้ายไป โอ้ยดอกเดียวนี่แต่ว่าแม่บ้านนะ แฮะ ถามอีกเฮ็ดลูกเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนี่เฮ็ดอีแม่นี่เห็นบ่แม่เฮ็ดหักนั่น
อืม
คันสิถอดออกก็จะมันหมุน
สองสี่ห้าตอนนี้เขาเจ้าน่ะ
อืม
ก็กินบ่ออกบ่แล้ว
ข้าวกินก็หมด
ออกอยู่ดอกมันหักสิ
ออกก็บ่ทันดอกเนาะแม่
มันเสือพ้นตกพ้นลิ้นเขาก็สิได้กินบ่ลูกเอ้ย ออกก็ออกบ่มัน
เขาจะยังพอออกอยู่
มาเข่งมาข้างไหมออก
โอ้ยแม่เอ้ย
โอ้ย
เพื่อต้ากับวาน
เน่า
มึงก็
พร้อมกัน
มึงเบิ่งอยู่บ่มันออกบ่แห้งเลยทั้งหลุมมึงเบิ่งอยู่บ่
ออกแล้ว
มันก็ซ้ำกันยายลักมองใส่กัน
โดยลูกโดยโดยโดยเฮ็ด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 
ผมจะรับมองกับพ่อเขายังของห้องยังสอบอยู่
ใส่ลูกใส่ใส่ ใส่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  เขาเฮาสิฮอดบ่แม่
จักแล้วบ่ฮอดอ่ะมันจังได
บ่ฮอดก็ได้ซื้อแล้วเฮา
มันบ่ฮอดดอกไปเขา
ทางฮอดน่ะบ่ฮอดดอก
ออกมา
เขาอีกก้อนก็เบิดแล้วเด้น่ะ
ไปก็มาเขาไปก็มัน
ไผก็เบิดล่ะ รอยเฮ็ดรอยเปื้อนเปื้อน
โอ้ยไปก่อนกับโพดตอน
สบายดีเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งอีลอยอย่าไปวนกับกล้องแม่เด้อลูกเด้อ ล้างเฮ็ดก่อนพี่น้องขออนุญาตนั่งตั้งเด้อพี่น้องเด้อ นี่แต่ดอกงามๆ บ่ไปลูกบ่ไปบ่ไป บ่ไปลูกบ่ไป สีขาวซ้ำ ล้างซอยแม่นี่ล้างซอยแม่ได้ไหม ล้างซอยแม่ได้ไหม ชุบชุบชุบ เปียกได้เออเปียกโลดลูก แม่สิไป ถ้าบ่ให้เปียกก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ยอย่าเห็นลูกอย่าเห็นมามา เบิ่งลูกเบิ่ง คนมัน คนบ่หลายหาข้าวบ่พอกินพี่น้อง ครู เพราะว่า ไป ฝากผู้นั้นฝากผู้นี้ ฝากอันพี่ฝากน้อง โอ้ยแม่จับใส่ลูกจับออก <laughs> แม่น่ะจับใส่ซ้ำนี่ลูกเจ้าจับออกเห็นยัง ฮ่าพี่น้อง ดอกบักสวยๆเลย เอาจับออกเห็นยังลูกแม่จับใส่อยู่นี่ สิแล้วง่ายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ลูกกระซอย บอกบ่เฮ็ดคือสิบ่ฟังดอกเฮ็ดแล้วลูกเฮ็ดแล้ว เออล้าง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  จังสีแหละมันสิเศร้าพี่น้องเฮ็ดโลดเฮ็ดโลด คันบอกว่าอย่าอย่ายังเฮ็ด เอาออกโลดเอาออกแม่ก็เก็บเขา อย่าลิ้นโอ้ยหักแล้ว อย่าไปกินได้นั่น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 อย่าไปเฮ็ดได้ลูก ลำพังมือบายเอาเข้าปากนี่ก็พอแห้งแล้วเจ้าหันเล็กน้อยหัน นั่น ได้หยังก็คืออยากเอาเข้าแท้ปากนะฮะ มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ฮะ เบิ้ง ตีมันเบิ้ง ยังแม่ต้องหนึ่งอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยล้างเฮ็ดล้างหอน คันฝนตกแล้วมันยังออกอยู่พี่น้องบ่ทันเบิดดอกเฮ็ดนะ นี่แม่ไปหาเครื่องหาของหาน่ะน่ะน่ะ เปียกเบิดเปียกก็เปียกสิอาบน้ำให้เลยนี่กินข้าวนอนนี่ รอถ่ายิงนอนจากตอนใดพี่น้อง พอดีบ่ได้เฮ็ดกันพอดี
เพราะว่าที่คนนี้เคี้ยวเขาก็แก่งัวมาอีกเขาแล้วตัวนี้เขาจะเอามาแล้ว
แกเมืองมาได้แม่
นี่
บ่
เจ้าหน่อยว่างแล้วนะ
แกงัวไผ
ก็เอางัวอีกแล้วมาเขียน
กลายไปตอนใดเขาคือบ่เห็น
นี่เด้อะไรเนี่ยแกมีมางัวนี่เอารถไถไปแก่
เออลุงเฮนบ่ตำลังนะ
แกงคั่ว แกงคั่วตัวนี้เละนะฮะ
บ่แม่ ลุงเฮนบ่ตำลัง
บ่นะ
เสือดำหาได้
บ่นะ เอาไถไปคั่วตัวนี้เละนะจะออกมาแล้วนะอะไร
เปียกโลดเปียกโลดลูกเปียกโลด เปียกเปียกเปียกเบิดเปียกเบิดเลย ดอกนี้มันบานพี่น้อง
ลอยลอย
หามบ่ได้ดอกเออมีแต่บอกว่าเฮ็ดโลดลูกเฮ็ดโลดเออเฮ็ดโลดเฮ็ดโลด
มันก็มุ่นแล้วว่าจับกะมันแทะลงนะ
<laughs> หมุนก็ได้จ้ะ
กูไล่แบะไปก็เลยแบะน้อยก็ผูกมันไม่แห้ง แม่นี่สิลอกมันลอกเปลือกเผ็ดการ
เฮาอยากอันเฮาก็อยากเอามานอนปั๊บได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาก็จังสิได้ถ่ายคลิปคันบ่นอนเฮาก็สิได้ คลิปได้หยังละบัดนี้นะ เอ้าซอยแบบสิได้หั่นเด้หั่นเด้หั่นเด้ โอ้ผู้ไข่เฮ็ดอีแม่ป้าโธ่ ดอกเฮ็ดละมุนพี่น้องดอกเฮ็ดละมุน สวยงามมาก พี่น้องจ๋าเดี๋ยวหาแนวใส่ก่อนพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> ปล่อยนางอ่าน อย่าเฮ็ดลูกคอร้องแหละเจ้าอยากลินก็ลินแม่ให้ลินแหละลูกคะแนนเจ้าอยากกิน เด็กน้อยกับความเปื้อนความเปื้อพี่น้องเอ้ยมันเคียงคู่กัน ท่านบ่ให้ลินมันก็บ่อยู่บ่ได้เฮ็ดหยังดอกคำบ่ลิน ป้าให้นั่งลิน ตบมือพร้อมอย่าไปหากล้องแม่ได้เออทูพร้อม <laughs> ให้บอกให้เจ้าทูนะฮะ ให้แต่ง ให้บอกให้ทูข่อยบ่ได้บอกให้เจ้าทู บางคนบอกให้เจ้าทูเจ้าคือบ่ทู หืเสียดยังน่ะเสียดยังน่ะสิตกน้ำสิตกน้ำสิตกน้ำ น้ำมักลายน่ะสิลงไปยังไม่ใช่ เปียกไปเลยป้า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 เปลี่ยนเครื่องป้าอาบน้ำป้า มาหม่ำนอนป้า มาหม่ำนอนป้าอยากนอนแล้วหรือยังบ่ทันอยากนอน หืยังบ่อยากนอนบ่ อยากดิ่งพี่น้อง หนึ่งพี่น้องเอ้ย นั่นดิพี่เฮ็ดไปป้ามันเอาเฮ็ดดอกงามๆมาลิ่นนี่ คุณนี่คุณนี่คุณนี่สั่งเด้ เฮ็ดสมาปีฮะบ่ได้เอาใส่ได้เหมือนบ่แซ่บ เป็นอะไรก็จังว่ากินน่ะบ่ มันบ่สุกสิกัดให้ได้บ่โอ๊ย มาพอพอพอมาลาคลิปมา ทุญ่าบาดนี้ทุญ่าบอกให้ทุญ่าแล้วทุญ่าบาดนี้บาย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  บายบายแม่บอกนะบายบาย บายบายพอๆกันคลิปหน้าพี่น้อง ลิ้นลิ้นเอาลิ้นลิ้นจนพอใจอืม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  บายบาย ไล่ไก่ด้วยนะ ไก่อยู่หลังกล้องไล่มัน บายบาย เปียกไปเลยพี่น้องเพื่อนกับเปียกนี่นะ ป้าป้าป้าพอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เห็นได้เพียงเด้อ ขอบมกขอบใจทุกๆกำลังใจพี่น้องสู่ต่อไปเนาะเพียงเนาะไพ่ก็ต้องดิ้นรนคือว่าแหละ ขอบใจทุกๆคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยที่ให้คำแนะนำดีๆมา เบิ้งมันกุ้ง กินอะไรเนี่ย เบิ้ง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  เบิ้งลูกเบิ้ง ลิ้นโลดลิ้นโลด